สีขาวจาที่ทำให้ฝนฝ่าตกลงมาแสนพันหาอยากให้พระองค์เอิ้นพระมาจากแปดคนเท่านั้นไปขอสั่งพยอดเมืองพ่อพระองค์ได้รู้เรื่องจึงจัดแจงพราหมณ์ไปไกลจากเมืองกะลึงถึงเขตสีพี่กวงพวกปวงพราหมณ์ไปเศร้าอย่างในสีพี่อยู่ขึ้นหนึ่งถึงมือเศร้าจังสีเข้ากราบขอ เบาให้ฟังแต่ย่อๆบ่ให้ทานหนหวยอวยไปฟังเวสสันดรตอนสีมาท่านสั่งก็มีนะกาละครั้งนั้น
เวสสันตโรราชาปรางนั้นจะได้กล่าวถึงพระเวสสันดรที่คำพรโลกเชษ เคลื่อนจากเขตในวังไปสงสารประทับคอนาเคนไปแจกทาน บริวารแวดล้อมพร้อมหญิงชายถึงโรงทานกลางเมืองเหลืองอารามมองเห็นพราหมณ์ทั้งแปดคนเป็นไฉน จึงใส่ช้างเข้าไปถามอย่างเร็วไวพวกเธอใส่อยู่ในพ่อพราหมณ์อย่าคลามเกง พ่อพราหมณ์เอ้ยแม่นพวกเจ้าพากันมาแต่บ้านใดเมืองใด ล่องเว้าให้เฮาฟังเบิ่งก่อนดูพ่อพราหมณ์คือพากันมาหลายผู้หลายคนแท้
สาตุมหาลาสะสตุมหาราชาพวกกระผมมาแต่กำกะลึงลาดเมืองไกล ข้าขอทูลโพธิชัยดังใจประสงค์แม่งพามจึงแปลงคำเว้าสำนวนจาเว้ามวนบอกว่าล้วนตลอดพี่โพธิกวางห่มเย็นเป็นที่พ่ออาศัยสนกกบังกังห่มนึกว่าสมเจตตั้งจึงขอเข่าพักเศร้าจังสันละขน้อยอันว่าพวกกระผมมาเมื่อนี้หวังว่าอยากมาขอเพิงห่มโพ่ห่มไส้น้ำพอพระองค์นี่ละพระเจ้าค่ะ
แม่นมีกิจธุระอันใดสำคัญเนาะพ่อพามจังได้ด่วนมาหาเฮามื้อนี้ละพ่อพาม
พ่อพระองค์เอ๋ยฟังเอาเด้อพวกกระผมสิไขคำเว้าตรงๆเว้าให้แมนพวกกระผมสิเว้าเป็นแปนคือว่าพวกกระผมมาเมื่อนี้อยากมาขอสร้างน้ำพอพระองค์นี่ละพระเจ้าค่ะ
เอาละพ่อพามเอ๋ย การมาขอสร้างนี่เฮาบ่ว่าแนวใด พอจิตใจของเฮาเต็มเปี่ยมอยู่เสมอในการทานแต่ว่าพวกหมู่เจ้าพากันจำซื่อสร้างของเฮาได้บ่ละพ่อพามสร้างเฮามันก็มีหลายโตโตดีมันก็มีโตหายมันก็มีตัวพ่อพาม
พ่อพระองค์เอ๋ย พวกกระผมกระจำบ่ได้แล้วสร้างพอพระองค์มีหลายตัวแต่ว่าพวกกระผมมีตัวอยากได้ตัวเดียวขั้นจังสั้นพวกกระผมเนี่ยก็ขอให้พอพระองค์อ่านสื่อสร้างทั้งบอกสรรพคุณของสร้างสู่พวกกระผมฟังแน่ทอนพระเจ้าค่ะ
บัด เน ฉันจากพันละนาสร้างหลายโตมีมากพอพำ นะตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าผ่านเมืองแมนตัวสองนั้นชื่อว่าแสนทองทิพย์ตัวสามนั้นชื่อว่าจิตสงครามมันหากงามงามล้นเมืองคนบ่ปุ่นเปรียบได้แล้วพอพำเอ้ย นะตัวหนึ่งนั้นซื้อว่าอกสาวไหลไข่สาวย่อยให้หำขานิ่งหา พอพำ นะตัวหนึ่งนั้นซื้อว่าสีสะดอสอยงามันงูประสงค์แตงบาดมันขาดเครื่องลงบาดมันปงเครื่องอีคือสิเปียงเป็นปินเวิน นะ สร้างตัวนี้ไปทางใดฝนตกหงตกบ่เศร้าน้ำท่วมทงสร้างของข่อยมันนั่นซื้อบักปงปัจจยนาเคนกนาเคนนาเคนสร้างตัวนี้หากินแต่แบ่งแดง แดง กินแล้วอิ่มบ่เปลี่ยนพอพามเอ้ย โอ้ นอม เอามักตัวใดล่ะพอพาม
พ่อพระองค์เอ้ยที่พ่อกระผมอ่านสื่อสร้างทั้งบอกสรรพคุณของสร้างสู่พวกกระผมฟังนั้น พวกกระผมพินิจพิจารณาดูแล้วพวกกระผมมักโตสุดท้ายหมู่อันมันสื่อว่าจังไดน้อพระเจ้าค่ะอันลดเค้นลดเค้นหยังน้อพ่อพระองค์
ปัจจยนาเคนหรือปัจจนาคนาเคนจังสันละพ่อพาม
โอ้ปัจจยะนาเค้นหรือว่าปัจจัยนานาเค้นว่าติพ่อพระองค์
จังสันละพ่อพาม
บ้าแต่ว่าพวกกระผมนี่มักเครื่องหนึ่งบ่มักเครื่องหนึ่งแม่พระเจ้าค่ะ
แม่นมักแนวได้มักครึ่งหนึ่งบ่มักครึ่งหนึ่งมักหัวหรือมักหางเดี๋ยวนี้พ่อพาม
โอ้ยบ่แม่นเครื่องจังสั้นดอกพระเจ้าค่ะพ่อพระองค์เครื่องหนึ่งที่พวกกระผมมักนี่ก็คือว่าสร้างปัจเจนาถหน้าเขียนของพ่อพระองค์นี่ไปบ้านใดเมืองใดก็เฮ็ดให้บ้านนั้นอุดมสมบูรณ์ฝนฟ้าอากาศตกถูกต้องตามฤดูกาลอันนี้พวกกระผมมักอยู่แต่ว่าอีกเครื่องหนึ่งที่พวกกระผมบ่มักนั่นก็คือสร้างพ่อพระองค์ตัวนี้มันกินแบ่งแดงๆเป็นอาหารนี่แม่พระเจ้าค่
โอ้ยขั้นว่ามักบ่องนั่นก็บ่ยากดอกพ่อพามเอ้ยพวกหมู่เจ้ามาพากันมามือนี้มาถือกบ้านถือกเมืองแล้วบ้านย่อสีพี่นี่มีแต่คนหังคนมีมีแต่คนใจดีใจบุญสุนทานขั้นแม่นพวกหมู่เจ้าอยากได้อาหารสร้างก็บ่ยากดอก
เอาเฮ็ดจังไดล่ะพ่อพระองค์
พวกหมู่เจ้าก็ใส่ข้าล่มนี่เป็นเกี่ยวใส่ว่าจาเป็นเกี่ยวเกี่ยวเอาน้ำกระเป๋าผู้เพิ่นนั่งอยู่นี่ก็ได้ดอกพ่อพามมันบ่ยากดอก
โอ้เว้าจังเว้านี่ให้ขอเอาน้ำไผ่ฝ่าราษฎรในกรุงศรีพี่นครเลศในติพระเจ้าค่ะ
แม่นบ่มีเขี้ยวบ่มีเกี่ยวก็บ่ยากดอกพ่อพามใส่ข้าล่มใส่ปากเข้านี่ล่ะเป็นเกี่ยวเป็นเกี่ยวนั่นเกี่ยวเอาน้ำแม่น้อยหันก็ได้ตัวนั้น
อันแต่ว่าปีนี้เป็นตาหมานบ่ล่ะพอพระองค์มาขึ้นล้อแหล่ไปแต่ปีนี้
มันคึมมันคึม
ตีโอ้
ฝนดีแต่หัวปีต่อพอพามมือนี้
โอ้เว้าจังเว้านี่ให้ขอเอาน้อพอพระองค์น้อ
ปีนี้ จังสัน
โอ้ยยายเอ้ยนั่งฟังเทศอยู่นี่ปาดมาแต่กรุงเทพสีพี่ก็มีตัวนี่แม่ให้พามเมืองกะลึงกะลาดขออาหารสร้างน้ำแน่เด้ออุ้ยทั้งกองอำนวยการพุ่นน่ะปาดเป็นตาได้น้ำกันบ่น้อแม่เพ่นเฮาปีนี้ <laughs> เอาขั้นจังสั่นพวกกับผมกราบทูลลาเด้อพระเจ้าข้าพ่อพระองค์
อันเดียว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 สิทุนล่าจังไดเดี๋ยวนี้พอพาม
เอาขั้นว่าพ่อพระองค์ท่านสร้างแล้วพวกกับผมกสิฟ้าวกับลาวเตาขึ้นเมื่อบ้านเมื่อเมืองจังสั่นแล้วพระเจ้าข้า
เอาสิท่านจังไดอันเฮาให้เฮายังบ่ทันได้ให้ดิเดี๋ยวนี้พอพาม
เอา ยังบ่ท่านได้ท่านอยู่ติพระเจ้าข้า
ท่านจังไดเฮาหัวแต่เว้าซื่อสร้างให้พวกหมู่เจ้าฟังซื่อๆขั้นแม่นพวกหมู่เจ้าอยากได้สร้างของเฮาอีหลีพวกหมู่เจ้าก็เว้ากันมาเป็นคอคอย่อมาเป็นตอนตอนเว้าเป็นกาบเป็นก่อนมาให้สร้างเฮาฟังพันละหน้าความแห้งความแรงมาให้สร้างเฮาฟังเบิ่งสันต่อพอพาม
โอ้ขั้นบ่ขอเป็นขอบักง่านิ่นมันบ่ย่างบ่พระองค์ขอเป็นเสียงมวลแมงให้ฝนตกบ่แรงทางบ้านยันกะลึงจังสันติพระเจ้าค่ะ
กะจังสั้นตัวพอพาม
บัดนี้อันว่าพามนาเทาปนมก่อนก้มกราบเล่าภาคถอยว่าจะเว้ามวนเย็นก้าวถึงพามนาตานพระผู้บานองค์พระเวทเล่าวาดขอจะเว้าต่อพระองค์เนี่ยพอพระองค์เอ้ยได้อีหลีตัวละใบแดงๆอาหารสร้าง เอิมเยอ ว่าพระองค์เออเออ โอ้ โอ้ยในเทือนี้บ้านผู้ขาเนายานเมืองกะลึงพุ่นแล้วมันหากเกิดแห่งแรงแหงไงดอกไฟเผาฝนมันเศร้าหำตกให้นาบ่มีน้ำตามลำท่านกะบกแห่งปูปากะเขินขาดฝนบ่ตกหยาดย้อยขี้ดินแรงออกไงพง ผู้ขากะจังได้หันไว้โค้งจากองค์ทานยันกะลึงเดินมาถึงสีพี่เพื่อมาขอไพศาลสร้างเผือกนินงาแก้ว ฝนบ่ตกเจ็ดปีแล้วเจ็ดเดือนฮอดควบที่อยากได้สร้างที่พระองค์ขี้เอาเมื่อย่อฝากตอนองค์ทานยันกะลึงด้วยเหตุนั้นจึงได้ดงเพหลวงมหาหลวงมโนในยอดพระคุณบุญลำเปรียบดังว่าลีนำกระแสท่านทั้งหาเม สายท่านไหลบ่เลี้ยงยำแห่งกะบ่มีโอ้ โอ้ โอ้ยสัตว์อยู่ในโลกนี่อาศัยเพิงเรื่องสุขพอผลท่านท่านประมุขยันสีพี่พี่จงสุขีบาท่านแล้วนั่งสำเภา เฮือเจียวคำแม่น้ำสมุทรใหญ่มาหัดไทยนึกสิ่งใดขอให้สมมาตรแม่งแรงเศร้าจงเจริญสาต่อไปให้โลกเอื้อนตนพ่อพระสัทธาศาสดาเมืองคนให้ใหญ่บุญพุ่มเพื่อนโปรดสัตว์เบือนที่เนาน้ำสมมานำพระองค์ทานดับกิเลสเพียดมันนิพพานบานบอนแม่งให้ใส่แจ้งว่าห่างเพ การเจ็บแก่กายได้เที่ยวทองสงสาร ตัดกันดานทางทุกอย่าขบคันพันพอขอพายอ ท่านให้ ปัจจัย คดสลาดหวังปราสาทเก่าสัน พระองค์เจ้า ได้แต่งทานสันดอกนา พอพระองค์ โอ้ ย โอ้ยนอ พ่อพระองค์เอ๋ยความแห่งความแหลงทั้งบ้านทั้งเมืองพวกกระผมก็เป็นคือจังพวกกระผมกราบทูลสู่พ่อพระองค์ฟังนี่ละพระเจ้าข้า
โอ้ยเหตุผลที่พวกหมู่เจ้าเว้ามานี่ก็เป็นตะลุตนอยู่ดอกพ่อพามเอ้ยเฮาก็สิได้ประทานให้พวกหมู่เจ้าอยู่ดอกสร้างเฮามันก็จังเป็นตะยางอยู่หูมันก็สั้นแล้วขามันก็ตึงแล้วบัดนี้พวกหมู่เจ้าก็พากันขี่เมื่อบ้านเมื่อเมืองพวกหมู่เจ้าสะพอพาม
พ่อพระองค์เอ๋ย ขี่ไปบ่ท่านได้ดอกพระเจ้าข้าธรรมดาซื้อควายก็ต้องได้เสือกมันนำอันนี้พ่อพระองค์ท่านสั่งตัวใหญ่ตัวมีพวกกระผมก็อยากให้พ่อพระองค์บอกค่าราคาของสั่งทั้งสันตราตัวพิมพ์พร้อมและตั้งจิตอธิษฐานว่าพ่อพระองค์ท่านสร้างในครั้งนี้สิปรารถนาเอาอย่างในอนาคตก็สิได้หูจังสันละพระเจ้าข้า
เอาละพ่อพามเอ้ยขั้นจังสันเฮาสิหยาดน้ำไม้ท่านเอาแต่ว่าก่อนที่เฮาสิหยาดน้ำไม้ท่านนั้นเฮาสิอ่านพิมพ์สรรสร้างให้พวกหมู่เจ้าฟังสะก่อนเด้อพ่อพามเด้อ
โดยขน้อย
ฟังนะ พ่อพาม ความงามของช้างเครื่องประดับระหว่างสองข้างสวยดี ราคานั้นมีสองแสนสี่หมื่นเครื่องประดับอื่นๆสองแก้มแซมพลอยแก้วมุกดาไม่น้อยเพชรพลอยประพานคิดราคาสังวานประดับสองแก้มสิบสองเงินแก้มเรียกตามฝรั่ง เครื่องประดับที่นั่งสับประคับบนหลังมีโมลาเข้าฟังประดับเป็นชั้นย่อยระยับปนกันสิบพันตำลึง สายลัดแข้งที่ดึงบังคับแข้งราคานั้นใส่สิบแปดเงินตาคิดเป็นราคาสองแสนไม่ขาดหูทั้งสองหน่วยนาดประดับด้วยโมลีคิดเป็นทองดีๆได้สิบห้าช่างงาที่ตั้งสองโอดทวารมีแก้วประพานเพชรนินทองนาคิดราคานั้นหากสิบหมื่นพอดีส่วนพระคันธีอยู่บนหลังช้างราคาก็ยังเท่ากับคนห้างในควรอยู่กลางตะบองขับขี่ราคาสิบห้าแสนบาทเงินไทย เครื่องประดับบอกไว้ให้พ่อพามจำเอา เวสสันดรฟังสุนทร ของพราหมณ์กล่าวเป็นเรื่อง ราวนาที่เรามา น่าสงสาร อดไม่ได้ตั้งใจจะทำทานหวังนิพพานชาติหน้าจึงว่า ก่อน บัด เน โพธิญาณเจ้า เวสสันดรได้เอื้อนอามนะโสตฟังเรื่องเล่าว่าถ้าเสียงมวลเมงที่พามแจ้งกระจ่างขาว นะเจตกสันเจ้าเจ้าหาไทยเยาอยากทำทานหวังนิพพานเมืองสูงศาสตร์สิมาภายนา ใบขันทีวลีน้ำญาติลงเหนือมือพระไม่สมนามเจตว่ามโนนึกปรารถนาอธิษฐานอาแล้วเปียวทางดอกปองทาง เยี่ยม นะ แล้วจังว่าสาธุสาธุ สาธุ เด้อโอ้ยด้วยข้าท่านทอดสร้างให้เป็นวังบารมีแปลงวิธีมาค้าทั้งให้ท่องเที่ยวไปเมืองฟ้า ศาสตร์สิมาภายหน้าได้เป็นจอมศาสดาอินพรมฟ้าให้ลิงลำโยมมานาชันตำจำสักขีเทือนี้ให้ดีได้ว่าดังทอง นา ขอให้ชนพี่น้องผวงโลกว่าโลกี หนีขึ้นเมื่อเมืองสูงพอกพ้นดอกจุนคำนำเอาศาสตร์สามมยมนาชลาพานได้แกงสงสารบรรลุธรรมแก่กาพลาสั่งดอกสงผล นะอธิษฐานพันพ้นบ่มีบนเสียดายของพามทั้งผองกาบคืนเมืองพืชผลในสมเมงอันว่าฝนกันดานแรงอีกเข้ายากมากแพงก็จะได้พ่อพานจบบทบาทอวสานพระเวทท่านทอดสั่งขั้นไปแล้วให้แก่ พา มสันดอกน้ำ ศรัทธา เอ้ย
บัดนี้จับเนื้อเรื่องเลี่ยงต่อให้โยมฟังตั้งใจมาสดับเอาแต่บอนดีให้ท่านเรื่อง พวกชาวเมืองกะลึงได้ปัจจัยไกลจากเขตได้มีเหตุมาลัดทางทั้งของปองวิถีเช่าสีพี่ได้ลัดไว้พามก็เล่าความเป็นจริงบ่มีอ่ำพ่อเม็ดเป็นเรื่องจริงบ่เสริมปัน เขาก็หันหลังให้พามไปไกลพ้นเขตทีทั้งฝนฝ่าและว่าลี่ก็หากตกบ่เดือดร้อนเพราะมีสร้างอยู่นำบัดนี้มาย่อนเก่ากำเขตทีสีพี่พากันอุกเต็มที่จึงกราบทูลพระองค์เจ้ากรุงสนชัยก็เลยเว้าบ่เป็นหยังขั้นจังว่าขอว่าองค์เทพามาบันดล